ครับ
สวัสดีครับสิงห์ดำ ศักดิ์แสนพลหรือว่าสิงห์ดำสิทธิ์แม็กครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
116ครับ
116นะเมื่อกี้ได้สอบเป็นไง
ครับ มาพอดีครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ116
ประมาณ4 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่หนองจอกครับศักดิ์วารุณครับ
ค่าย อะไรนะ
ศักดิ์วารุณครับ
ศักวารุณที่หนองจอก
ครับ
ก็ถือว่าไม่ไกล
ไม่ไกลครับ
เป็นไงบ้างการเตรียมตัวรวมๆกี่วัน
ก็เดือนกว่า
พรุ่งนี้ต้องเจอกับใครเรา
เจอกับอินคาเพชรสี่หมื่น
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาไหม
ก็เห็นครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มวยเตะขาอะไรนะครับ
เป็นไงเขามีลูกหนักเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ไปเรื่อยครับแก้เกมบนเวทีครับ
ครับ ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนครับ
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ก้องมงคล
ใช่ครับกอง
น็อกเขายังไงอะ
ศอกครับ
ศอกเลย
กรรมการจับครับ
ก็คือเขาโดนแล้วก็ดูแล้วน่าจะไม่ไหว
ครับ
แล้วพรุ่งนี้เราอะ คิดว่าต่อเนื่องได้ไหม
ก็ผมก็ว่าจะรักษาฟอร์มเรื่อยๆครับ
ปีนี้นี่ชกมากี่ครั้งแล้วประมาณ
ประมาณ6-7 ครั้งได้ครับ
เป็นไงทั้งหมดนี้ประมาณชนะ
ก็ชนะ4-5 ครั้งครับ
แล้วที่เนี่ยมาชกที่เนี่ย
มาชกที่นี่3 ครั้งแพ้ครั้งหนึ่งแล้วก็ชนะ2 ครั้ง
ก็คือเริ่มทำฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้ผ่านได้ไหม
ได้ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
15 ปี
คนจังหวัด
สตูลครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเรา
อันนี้57ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวย ขวา
ฝีมือหรือเข่า
ฝีมือครับ
เราสูง100
169
ชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
31ไปครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ